ทางเครือข่ายโรงงานอุตสาหกรรมถุงมือยางจึงได้จัดประชุมวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ณ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ณ โรงงานบริษัทโบแซงซัพพลายนะคะ มีความเห็นว่าเราควรจะเปลี่ยนวิกฤตที่มีการสั่งถุงมือยางในไตในประเทศสหรัฐที่ไม่มีคุณภาพนะคะ และเจือปน ถุงมือในไตเนี่ย รีไซเคิลไปนะคะ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมากนะคะ อยากจะเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้มาเป็นโอกาสเพื่อที่จะทำตลาดถุงมือยางลาเท็กซ์ sterile ซึ่งใช้น้ำยางพาราขอย้ำนะคะว่าใช้น้ำน้ำยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพราะถามว่ามีน้ำยางข้นแต่ไม่มีเครื่องจักรที่ผลิต ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเขาก็ต้องส่งไปที่ที่มันมีเครื่องจักรผลิต ก็คือมาเลเซียนะครับ ในแง่มุมนี้ก็ขอ เรียนปรึกษาคุณหญิงนะฮะแล้วก็ท่านคนไทยว่าปัญหานี้เราจะแก้ไขยังไงครับ
อืม จริงๆประเด็นที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้นะคือเราเป็นบริษัทเล็กเพิ่งเริ่มก่อตั้ง เรามีสินค้าที่ตอนนี้ รออยู่ที่ port ลองบีชเดียวจะไม่ไม่สามารถนำเข้าได้ อย่างแรกคือลูกค้าเปิด แอล ซี ให้เรา แล้วเอ่อ แอล ซี ทำงานไม่ได้อย่างที่อาจารย์หลาพูด แล้วลูกค้าต่อรอง มีขั้นตอนให้เรานำสินค้าเข้าเพื่อเขาตรวจคุณภาพนู่นนี่นั่นไหลไปเรื่อยตอนนี้เนี่ยของเราอยู่ที่นั่นสามสิบวัน มีทางเลือกเดียวคือ เดินเดินเดินแล้วเอามา
อะไรนะคะ
เราจะเข้าถึงแหล่งทุนได้ยังไงที่จะมา ขยายโรงงานหรือติดตั้งเครื่องจักรที่ว่าเนี่ยนะครับให้เป็นรูปธรรมครับ
ไม่สามารถนำไปเข้ากับแหล่งสถาบันการเงิน หนึ่ง กฎเกณฑ์ของบริษัทไม่ได้เปิดมาเกินสามปี นะครับสอง ไม่สามารถที่จะ มีหลักทรัพย์ไปค้ำประกัน แอล ซี นะครับ สมมติว่าเราคิดเร็วๆผมมาจากสายอสังหา เราใช้บสยค้ำได้ถ้าค้ำได้ แอล ซี จะถูกค้ำประกันและนำไปใช้ในการแคชเงินออกมาแล้วทำงานได้ทันที แต่วันนี้ไม่มีการสนับสนุนในส่วนนี้ นะครับ
เรา อย่าทิ้งเกษตรกรอย่าทิ้งคนจน โรงงานท่านน่ะ พวกคนงานชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเขามาช่วยให้พวกท่านรวย แล้วท่านก็ ดูแลลูกน้อง อย่างผมผ่านมาหมดผมอยู่เตียงน้ำเด็กๆผมไม่ไปไหนเลยเพราะ
เพราะภาพพจน์ของเมืองไทยนี่มันเสียมากเราต้องทำ image ของเราเนี่ยดีขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราจะเอา แอล ซี มา หรือว่าเอา มันไปทำบางที แอล ซี ของปลอม เราทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอครับ
คือผมบอกว่าผมผมผมไม่อยากทำอะถุงมือเพราะว่าผมเคย เคยเคยขึ้นหลังเสือแล้วถูกเสือกัดแล้วผมไม่อยากขึ้นอีกแล้วเนี่ย เพราะว่าดูจากดูจากสถานการณ์ราคาของถุงมือเนี่ยที่ที่ผ่านมาเนี่ย มันมันเวอร์จนเกินไปนะฮะขึ้นไปสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็มันก็แน่นอนมันเกี่ยวเรื่องของ demand กับ supply
ก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านท่านเจ้าของกิจการแล้วก็ตัวแทนเกษตรกร อยากสรุปแบบนี้ดีไหมคะ
สวัสดีครับ ยางทันข่าวก็มาพบท่าน อีกครั้งหนึ่ง ในฐานะที่ ผมพยายามจะจะหา ตั้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการยาง มาเล่าสู่กับผู้ที่สนใจและติดตามยางทันข่าว ในครั้งนี้อีกก็เช่นกันหลังจากได้มีเทป หรือได้ออกรายการยางทันข่าวที่เรายื่นหนังสือต่อ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เมื่อวันที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว กระแสข่าวก็กระทบกลับมาว่าเอ๊ะ ผมเองในฐานะนายกสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ผลิตถุงมือยาง ผมขอเรียนชี้แจงให้ผู้ฟังทางบ้านได้เข้าใจสักนิดนะครับว่า เหตุที่ ทำไมผมต้องยุ่งเกี่ยว อันดับแรกเนี่ย ปัญหา ที่เจอมาคือผมเองเนี่ยเป็นในฐานะที่เป็น คณะ กรรมการนโยบายยางธรรมชาติซึ่งมีพระท่านนายก รัฐมนตรีเป็นประธานอยู่นั้น คณะกรรมการต้องทุกคนจะต้องเกี่ยวข้องกับต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกคนครับไม่เว้นครับที่เข้าไปเป็นกรรมการ เราต้องช่วยเหลือซึ่งและกัน ถ้าไม่มีต้นน้ำเกษตรกร กลางน้ำผู้ประกอบการที่แปรรูปยางแท่งยางแผ่นลมฟันยางเครปยางน้ำยางสด เขาจะไปเอาวัตถุดิบมาจากไหน และถ้าไม่มีทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วปลายน้ำที่จะทำล้อยางจะทำสนามฟุตซอลหรือจะทำ พื้นสนามเด็กเล่นทำอะไรต่างๆที่ใช้ยางเนี่ยถุงมือยางเนี่ย เขาจะเอามาจากไหน นี่เห็นไหมมันเริ่มเกี่ยวข้องต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำงั้น คณะกรรมการ นโยบายยางธรรมชาติจะต้องครอบคลุมหมดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วอีกประการหนึ่งนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคน ได้ประกาศตัวกับ ที่บ้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ว่าผมจะทำ ฮับถุงมือยางให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้ เพราะขณะนี้มันไปอยู่ ยางที่ผลิตถุงมือมากที่สุดคือมาเลเซีย ที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะว่า เราอยากทำยางธรรมชาติมากกว่าไนไตร เพราะยางไนไตรมันมาจากบ่อน้ำมันบ่ออะไรต่างๆพวกนี้ผมว่ามันไม่ใช่อะ เราต้องการยางธรรมชาติซึ่งพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ผลิต เราต้องเพิ่มมูลค่าให้ได้ อย่างนั้นตามที่ นโยบายของรัฐบาลเรียกว่ายุทธศาสตร์ยี่สิบปี จะต้องขยาย เพิ่มมูลค่ายาง ภายในประเทศจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบ ปีแล้วถ้าเราไม่เริ่มตรงนี้เราจะเริ่มตรงไหน แล้วสิ่งที่ถ้าเพิ่มเพิ่มมูลค่าได้ราคายางก็มีเสถียรภาพรัฐบาลก็ไม่ต้องมา ประกันรายได้ไม่ต้องเอาเงินมาชดเชยผม ซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดิน นี่แหละครับเหตุผลที่ผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกันด้วยก็เลย เราตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งเรียกว่าในในนามของสมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ก็ เป็นผู้ที่ประสานงานเอา เอาโรงงานทุกโรงงานมารวมกันให้เป็นหนึ่ง เพราะบางคนก็ไม่มีใบอนุญาตไม่มีใบเซอร์ไม่มีเทคนิคไม่มีอะไรเราเอาคนมารวมกันแล้ว แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันทั้งด้านตลาดด้านเทคโนโลยีต่างๆมา มารวมกันพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ เปรียบเหมือนว่าเรารวมกันแล้วให้เป็นบริษัทใหญ่ บริษัทหนึ่ง เราสร้างชื่อเสียงให้ได้มาตรฐานโดย สมาคม สหพันธ์ชาวสวนยางและสมาคมของ วิชาการยางและถุงมือยางก็จะเข้าร่วมมือโดยเฉพาะท่านอำนวยปฏิเส ท่านเป็นคนลั่นปากว่าจะช่วย เพิ่มมูลค่าถุงมือยางให้มากๆ เพื่อจะใช้ยางในประเทศนี่คือเหตุผล อย่างนั้นผมกราบเรียนผู้ฟังว่า เหตุผลที่ท่านสงสัยเนี่ยผม แชร์ท่านทราบแล้ว ทำไมเราต้องเข้าไปยุ่ง ผมยุ่งนะผมไม่ต้องไปเป็นอะไรผมเป็นเพียงผู้ประสานงานแล้วต่อไปคุณก็ไปทำคุณเอง แต่ เสียอย่างเดียวอย่าไป มันต้องช่วยซึ่งกันและกันอย่าไปเห็นแก่ตัวไม่ใช่พอได้ดีแล้วก็ หายแซบไปเลยแล้วก็ ปล่อยให้คน รายเล็กรายน้อยเขาเดือดร้อนกัน เรามาแชร์ความเดือดร้อนด้วยกันแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยกันนี่แหละครับ คือการรวมกัน อย่าง มั่นคงแล้วก็ในอาชีพของเขาเอง นี่คือเหตุผลที่ผมกราบเรียนให้ฟัง อย่างนั้น ในวันนี้ ที่ผมจะพูดเรื่องนี้ก็เอ้ที่ผมพูดให้ฟังก็ท่านก็คงใจนะฮะ ว่ามีคำถามคำถามที่ท่านถามมาเนี่ยผมผมก็เฉลยให้ท่านทราบแล้วว่าเพราะเหตุไร เรามีความจำเป็นครับที่จะใช้ ผลิตภัณฑ์ยางของเราหรือถุงมือยางของเราในประเทศให้มากๆ แล้วยังผมยังคิดเลยว่าถ้าขืนเราใช้มากๆเนี่ยวันนั้นประชุมกันหลังจากยื่นข้อเสนอแล้วประชุมกัน แล้วยังบอกเลยครับว่า คุยกันนะคุยกับ ที่บ้านคุณหญิงเองเลยนะครับ อย่างนั้นผมอยากจะเรียนว่าเรื่องนี้ผมอยากจะให้เราช่วยรณรงค์ในการใช้ยางธรรมชาติให้มากๆทุกอย่างให้เป็นยางหมดเราก็นั่น นะฮะ คนแก่ถ้าปูด้วยยาง นะห้องน้ำห้องนอนล้มไปก็ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเห็นไหม นี่สิ่งเหล่านี้ และอีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะ กราบเรียนให้ ผู้ฟังทางบ้านได้รับทราบ ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญมากเลยนะครับ ที่เราควรจะรณรงค์กัน นะครับ คือการรณรงค์ ในคราวนี้ผมอยากจะเห็นว่า สิ่งเวทไอ้สิ่งไอ้ไอ้ยางเนี่ย ธรรมชาติ กับยางในตายถุงมือยางธรรมชาติเนี่ย ผมเรียนว่า เอ่อ มันสร้างคาร์บอนเครดิตด้วยนะครับ เพราะต้นยางเนี่ยมีคาร์บอนเครดิตนะ นะฮะ เราสามารถขายคาร์บอนเครดิตได้ด้วย ฮะแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ มันสร้างความชุ่มชื้นท่านสังเกตดูให้ดีนะครับ เวลาท่านเข้าไปในอยู่ในสวนยาง นะฮะอากาศร้อนๆเนี่ยท่านวิ่งเข้าไปในสวนยางจะเย็นทันทีแล้วออกจากสวนยางก็ร้อนต่อเห็นไหมครับ นี่คือ ออกซิเจนที่ท่านเห็นชัดเจนนะครับความชื้น ความชุ่มชื้น แล้วก็อยากจะเรียนว่า ยางธรรมชาติเนี่ย ทำให้เกิดการหมุนเวียนสมดุลทางระบบนิเวศโดยเฉพาะกระบวนการ ที่ย่อยสลายโดยจุลินทรีย์เนี่ยดีมากครับ เนี่ยครับยางธรรมชาติ เนี่ยฮะ ย่อยสลายได้ง่าย นะครับ นะฮะอันนี้ก็ผมอยากจะเรียนว่าตรงเนี้ยเมื่อยางธรรมชาติย่อยสลายได้ง่าย ก็น่าจะใช้ทดแทนอย่างที่เรียน ให้ทราบแล้วเกษตรกรก็จะอยู่ดีกินดีด้วย ส่วน ถ้ายางในตรายนะครับท่านรู้เปล่าว่า เขาใช้ มันผิดจาก เปโตรเคมี หรือน้ำมันเนี่ยที่อยู่ในอ่าวไทยนี่แหละ ใช้เวลาไปนับเป็นล้านล้านปีกว่าจะก่อตัวขึ้นมาแล้วว่าจะผลิตขึ้นมาเนี่ยเอามากลั่นเป็นน้ำมันเนี่ยมันใช้เวลาเป็นล้านปีนะครับ มันเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับย่อยสลายได้ยาก เกิดมลภาวะกับสิ่งแวดล้อม นะครับอันนี้ก็เห็นชัดเลยครับ เนี่ยผมแยกให้ดูเลยระหว่างยางธรรมชาติกับ ยางในไตร แล้วสหรัฐอเมริกา อี ยู ที่โจมตีอยู่เนี่ยว่า แค่คันกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย แค่แพ้นิดหน่อยนะ กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ท่านจะเลือกอะไร แต่ผมไม่เชื่อแพ้หรอกคอนดอมเนี่ยจะคนใช้ยางในไตรได้ไหนเล่า ถ้าคันเนี่ยคอนดอมต้องคันมากกว่าไอ้ถุงมือยางนะ นะ อย่ามโนกันเลยครับเรื่องเหล่านี้ผมพูดกันตรงๆเลย ไอ้คอนดอมเนี่ยมันสำคัญที่สุดเห็นไหมใช้คอนดอมกันเนี่ย เพราะถ้าใช้ยางธรรมชาติ ทำไมใช้ธรรมชาติคอนดอมก็ มันก็ไม่นุ่ม นะฮะ อย่างนั้นผมอยากจะให้รณรงค์ในเรื่องนี้ให้หนักๆในการใช้ยางธรรมชาติ แทนที่ไปใช้ในตรายเพราะย่อยสลายยากยางธรรมชาติย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ง่ายกว่า นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ตั้ง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านครอบครัวหนึ่งล้านเจ็ดแสนครอบครัวเขาก็ มีความเป็นอยู่ดีกินดีเศรษฐกิจมันก็คล่องตัว กลุ่มอุตสาหกรรม จะเป็นต้นกลางน้ำ ทำ ยางแผ่นลมควันยาง แท่งยางเครปน้ำยางนี่เขาก็ happy และผู้ที่ใช้ยางปลายน้ำก็จะมาลงทุนในประเทศไทยมากเพราะประเทศไทยมีวัตถุดิบมากที่สุดในโลกอยู่แล้วปีหนึ่งเกือบห้าล้านตันหรือห้าล้านกว่าตัน เห็นไหมครับ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกแล้วที่เราอยู่ในเมืองไทย อย่างนั้นเราจะเป็นฐานการผลิตยางธรรมชาติได้อย่างดีใน อี อี ซี หรือที่ไหนก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่เรา ต้องการ อย่างนั้นผมยังกราบเรียนท่านผู้ฟัง ทางบ้านทุกคนนะครับว่าถ้า ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรจะหันมารณรงค์การใช้ยางธรรมชาติให้มากกว่ายางไนไตร แต่ตอนนี้ปรากฏว่าแม้แต่หน่วยราชการก็ซื้อถุงมือไนไตรกันมาเป็นแถว ถ้าเราเปลี่ยนได้ไหมครับ แพทย์แพทย์แพทย์นี่ต้องผ่าตัดนี่ต้องใช้ถุงมือยางธรรมชาติอยู่แล้ว นะฮะ แต่พยาบาลที่มาแตะพยาบาลอะไรพวกนี้ก็จะใช้ไนไตร ผมว่าเปลี่ยนมาเป็นยางธรรมชาติให้หมด เราก็จะ เพิ่มมูลค่าทางวัตถุดิบที่เกษตรกรชาวสวนยางในประเทศไทยที่ทำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นถ้าเรารณรงค์ให้ได้มากไปเรื่อยก็เราก็จะเป็นฮับ ถุงมือยางในระดับโลกซึ่งพอพูดถึงไทยแลนด์แล้วต้องมาซื้อถุงมือยางของเรา หรือมาใช้ยางธรรมชาติจากเรา นะฮะ แต่เราต้องช่วยกันครับ ปากต่อปากต้องพูดไปว่า ยางธรรมชาติมันใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายได้ ในเวลาไม่กี่ปีแต่ยางธรรมแต่ไนไตรนี่ย่อย ไม่สามารถย่อยสลายได้ ใช้เวลาเป็นร้อยๆปีถึงจะย่อยสลายได้นี่คือสิ่งที่เปรียบเทียบให้เห็นชัด อย่างนั้นผมจึงกลับเรียนว่า ในเหล่านี้เราควรจะหันมาสนับสนุนถุงมือยาง ลาเท็กซ์หรือยางธรรมชาติ ของเรา นะฮะ ผมก็เลยอยากจะกลับเรียนว่า เราจะสนับสนุนยังไงในวัน วันประชุมวันนั้น เเราก็ มีคนหนึ่งที่ เมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่เราไปประชุมที่บริษัท โบ โบแซงซัพพลายจำกัดที่ฉะเชิงเทราเนี่ย คุณจันทิมาคนนี้ท่านเป็นเจ้าของเนี่ยท่าน มีความตั้งใจ จริงพูดถึง ลาเท็กซ์ sterile อยู่เรื่อยท่านไม่ค่อยพูดถึงไนไตรเลย แล้วท่านจะวิจัยให้ได้ว่าการทำวิจัยให้ได้ว่าให้ใช้ ยางธรรมชาติ ทำเป็นลาเท็กซ์ sterile ใช้กันทั่วประเทศ โดย ท่านจะเป็น ตัวอย่างให้ก่อนจะเป็นหนูตะเภาทดลองให้ก่อนว่างั้นเถอะ ก็ฟังจากคุณจันทิมาโบแซงเองครับว่าท่านพูดว่าอะไร ในการที่จะท่านจะตั้งตั้งอกตั้งใจ เป็นคนหนุ่มคนสาวที่ตั้งใจจริงๆผมสนับสนุนด้วยเห็นด้วยขอเชิญรับฟังเองครับ
นะคะเป็นประธานกรรมการบริษัทโบแซงซัพพลายนะคะ ประเทศไทยเนี่ยผลิตยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในปี สองห้าหกสาม เนี่ย ประเทศไทยเนี่ยผลิตยางพาราได้ถึง สี่ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ตันนะคะมีการส่งออกวัตถุดิบเนี่ย สามล้านแปดแสนหนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ตัน คิดเป็นมูลค่านะคะเป็นเงินเนี่ย หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยแปด ล้านบาทนะคะแต่การที่เราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายในประเทศนะคะเราใช้เพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ตัน แต่กลับมีมูลค่าเป็นเงินนะคะถึง สองแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทซึ่งเป็นมูลค่ามากกว่า สาม เท่าของการส่งออกนะคะทั้งๆที่ใช้น้อยกว่าใช้แค่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะคะ และ ยางไทยเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรที่ทำรายได้เข้าประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะดังนั้นกลยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีเป็นนโยบายการใช้ ยางเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะจาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องที่สมควรทำอย่างยิ่งนะคะ ดังนั้นเครือข่ายอุตสาหกรรมผลิตถุงมือยางจึงมีวัตถุประสงค์ที่จะใช้ยางพาราให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตามพระราชบัญญัติปี สองห้าห้าแปด มาตรา แปด ตามวัตถุประสงค์สามวง สามวงเล็บสี่นะคะ ดิฉันในนามบริษัทโบแซงซัพพลาย จึงมีวัตถุประสงค์ที่จะใช้ยางพาราเพื่อผลิตถุงมือยางลาเท็กซ์ sterile นะคะที่ใช้วัตถุดิบยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะทำให้เกษตรกรชาวสวนยางมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณแผ่นดินที่จะต้องมาอุ้มราคาหรือประกันราคาราคายางให้กับเกษตรกร ทางเครือข่ายโรงงานอุตสาหกรรมถุงมือยางจึงได้จัดประชุมวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ณ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ณ โรงงานบริษัทโบแซงซัพพลายนะคะ มีความเห็นว่าเราควรจะเปลี่ยนวิกฤตที่มีการสั่งถุงมือยางในไตในประเทศสหรัฐที่ไม่มีคุณภาพนะคะ และเจือปน ถุงมือในไตเนี่ย รีไซเคิลไปนะคะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างมากนะคะอยากจะเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้มาเป็นโอกาสเพื่อที่จะทำตลาดถุงมือยางลาเท็กซ์ sterile ซึ่งใช้น้ำยางพาราขอย้ำนะคะว่าใช้น้ำน้ำยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเป็นยุทธศาสตร์ เป็นไปตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของรัฐบาลเลย ทีนี้เราก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเนี่ย มาสนับสนุนการวิจัยงานตรงนี้นะคะเพื่อเพื่อที่จะให้ ลาเท็กซ์ sterile เนี่ย เป็นที่ ยอมรับและเป็นที่เชื่อถือของสำหรับทั่วโลกนะคะเพราะว่าแค่กำลังการผลิตของโรงงานโบแซงซัพพลายเนี่ย เต็มการผลิตก็คือ เจ็ดแสน กล่องต่อเดือนจะใช้จะทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางเนี่ย แค่หนึ่งปีเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เรา ทำมา ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะดรสิบสี่เปอร์เซ็นต์
หกมันตั้งแต่ปีร้อยปีแล้วว่างั้น
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะคะแต่ว่า
ร้อยปีแล้ว
ถ้าเราถ้าโรงงานอย่างโรงงานของโบแซงซัพพลายเนี่ยหันมาผลิตตัว ลาเท็กซ์ sterile นะคะใช้น้ำยางพาราเนี่ยแค่ปีเดียวก็เพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะเป็นไปตามยุทธศาสตร์ของ รัฐบาลเลยนะคะจึงอยากจะให้รัฐบาลให้โอกาสนี้นะคะ ดำเนินงานช่วยเหลือ ให้เราให้เราอย่างโรงงานอย่างพวกเราเนี่ยได้มี โอกาสที่จะผลิตน้ำยางลาเท็กซ์แล้วก็มีคุณภาพนะคะก็คือจะมีการวิจัยงาน ตัวน้ำยางลาเท็กซ์ ster ตัวถุงมือลาเท็กซ์ sterile นะคะ จึงอยากให้ ให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็ จะมันจะทำให้ถุงมือยางลาเท็กซ์เนี่ย ทำให้เกษตรกรนะคะมีเสถียรภาพในเรื่องของราคามากขึ้นนะคะ กุ้งก็เลยอยากจะ ฝากให้ ทุกคนในที่นี้หันมาลองทำตลาด ถุงมือลาเท็กซ์กันดูค่ะว่า เพราะมันมันจะช่วยในเรื่องของ เกษตรกรด้วยตั้งแต่ต้นน้ำเลยนะคะยางพาราของเราเศรษฐกิจก็ดีขึ้นค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณคุณจันทิมาโบแซงนะครับที่ได้กรุณา ชี้แจงข้อมูลด้วยที่ท่านจะทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหน นะฮะแล้วได้ประโยชน์อะไรแก่การส่วนรวม นะครับอันนี้ต้อง ถ้าทำแล้วจะเผยแพร่ในกลุ่มอุตสาหกรรมยางทั้งหมดแล้วก็ในประเทศไทยทั้งหมดต้องหันมา มาทำเรื่อง ลาเท็กซ์ sterile ซึ่งไม่ไม่ได้แพ้ไม่ได้คันอะไรทั้งนั้นนะฮะ อีกท่านหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้ผู้ฟังได้รับฟังว่าเพราะอะไรที่เขา การรวมตัวกันคราวนี้ เอ๊ะการยางเอ๊ะสมาคมสหพันธ์ชาวยางแห่งประเทศไทยมายุ่งเกี่ยวอะไรกัน คือผมก็กราบเรียนตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า เหตุที่ผมต้องมา ยุ่งเกี่ยวเนี่ย มันเป็นเพราะอย่างนี้แต่เราจะยุ่งเกี่ยวได้เราก็ต้องมีตัวแทนที่คอยช่วยเรา ที่จะประสานงาน มันมีอยู่สองท่านด้วยกันครับ คุณพิยดาหรือเก๋นะฮะเป็นคนเริ่มก่อนนะฮะเขา เขาเป็นคนที่มาคิดกับผมว่าจะทำยังไงถึงรายเล็กรายน้อยจะรวมกันให้เป็นหนึ่งได้เนี่ยเขามาปรึกษาผมผมก็เอาเลยคุณทำเลยเดี๋ยวผมจะช่วยให้หนุนให้ โดยใช้สมาคมสหพันธ์เนี่ยช่วยเพราะว่าเรามันประโยชน์ของพวกเราอยู่แล้ว จากนั้นก็คุณเก๋กับคุณเจริญนี่เขาก็ทำงานด้วยกัน อย่างนั้นคุณเจริญ ซึ่งผม ได้เชิญมาให้พูดวันนี้ก็เพราะว่าคุณเจริญเนี่ยท่าน เป็นคนหนึ่งที่ตั้งอกตั้งใจทำงานให้พวกเราอย่างเต็มที่ นะครับในเรื่องการรวมกลุ่มการที่จะมาทำร่วมกันเนี่ยขอ ขอผู้ฟังทางบ้านได้รับฟังคุณเจริญ เองก็แล้วกันครับว่าเขาเขามีความตั้งใจยังไง มีวัตถุประสงค์อะไรที่จะเพื่อ จะ ให้ กลุ่มอุตสาหกรรมยาง ถุงมือยางเนี่ยเป็นหนึ่งเดียว โดยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอเชิญรับฟังครับ